แล้วแกจะไปฆ่าใครกันแน่
คือผมถูกจ้างให้ฆ่าวิชเวทสิงห์นะครับ
วิษณุอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่า
แต่อะไร พูดออกมาเลยนะบอกให้พูดมา
คือ ผมถูกสั่งให้วางแผนให้เหมือนว่ามีคนจะมาทำร้ายอนุรักษ์นะครับ
เราจะต้องทำให้อนุรักษ์เข้าใจผิด เราต้องทำให้มันคิดว่าคู่แข่งทางธุรกิจของมันเป็นตัวการของทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันจะได้เข้าใจผิดแน่นอน ถ้าหากว่าเราไปโจมตีไอ้ซันตรัมนั่นแทน
และสุดท้ายเขาก็บอกให้ผมฆ่าวิชเวทสิงห์ครับ คือ ผมไม่ใช่คนเดียวที่เกี่ยวข้องนะครับนิมกีเทวีก็เกี่ยวข้องด้วย
แต่นางป้านั่น อยากจะฆ่าวิษณุไปทำไมกัน
ถามผมแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย วันก่อนผมหนีมาจากห้องนั่นทันทีที่เห็นคุณน่ะ หลังจากนั้นเชคาก็บอกว่าเขาจะไปฆ่าวิษณุด้วยตัวของเขาเองนะครับ
นี่แสดงว่า เขากำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างนั้นสิ พี่ปารักเราต้องไปที่ทำงานด่วนเลยนะพาจากันไปด้วยล่ะเร็วๆเข้า
มันมือมันซะ
วิษณุฉันมาแล้วนะ วิษณุ วิษณุไม่อยู่นะฉันว่าเชคาพาตัวก็ไปแล้วแน่ๆเลย
นี่วิษณุอยู่ไหน เชคาพาเขาไปไหนพูดมานะไม่งั้นฉันยิงแกตาย
ผมไม่รู้จริงๆครับปาลักเชคาเป็นคนที่เดายากมากๆเลยครับ
นี่เลิกชมมาต่อหน้าฉันได้แล้วเข้าใจไหม แกไม่รู้จักฉันหรือไงอยากจะลองดีกับฉันอย่างนั้นเหรอใช่ไหมฮะ
นี่ปล่อยเขาไปก่อนนะพี่ มีคนเดียวเท่านั้น ที่จะช่วยเราได้ในเรื่องนี้
ไฟรักนารีวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่ง